รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับ Ram สี่ Rom หกสิบสี่ นะครับ ใช้งานลื่นไหลไม่มีสะดุดนะครับ ด้วย CPU ตัวนี้นะครับจะใช้เป็น CPU TS สิบ แปด Core เลยนะครับ หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็จะได้ภาพคมชัดในระดับถึง Full HD เลยนะครับ แถมรุ่นนี้นะครับยังใช้เป็นจอภาพแบบ QLED ด้วยนะครับ จอภาพชนิดนี้นะครับจะให้สีสันของภาพนะครับผมสดใสสวยงามนะครับ เช่นเวลาที่เราเร่งความสว่างของจอนะครับภาพนะครับ ผมจะไม่ drop ลงเลยนะครับ ไม่เหมือนกับพวกจอติดรถยนต์ทั่วไปนะครับ แถมรุ่นนี้นะครับยังรองรับนะครับระบบทันสมัยอย่าง Apple CarPlay นะครับแบบไร้สายด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเสียบสายเลยนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับสามารถเชื่อมต่อใช้งานกับมือถือได้ง่าย ๆเลยนะครับ แถม Android ตัวนี้นะครับยังเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับรองรับเป็นซิมการ์ดด้วยนะครับ แล้วก็ Wi-Fi จะเป็น Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ด้วยนะครับ คุณภาพของเสียงนะครับ ตัวนี้ก็ให้ระบบเสียงที่ดีด้วยนะครับ มาพร้อมกับระบบเสียงแบบ ดี เอส พี Surround เลยนะครับ รุ่นนี้ก็ปรับเสียงได้แบบรอบทิศทางเลยนะครับ และยังสามารถใช้งานนะครับ ในส่วนของแผนที่นำทางไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบระบบออนไลน์ หรือว่าออฟไลน์ พร้อมการใช้งานได้ร่วมกันถึง สอง หน้าจอด้วย ก็สะดวกทุกการใช้งานเลยนะครับ ส่วน Netflix นะครับสามารถใช้งานปกติได้เลยนะครับ ใช้งานได้ลื่นไหลด้วยนะครับ ถ้าอยากได้แอปพลิเคชันไหนเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ก็สามารถดาวน์โหลดเข้ามาติดตั้งเพิ่มเติมได้ด้วยผ่านทาง Play Store ได้เลยนะครับ เราอยากจะใช้งานนะครับโหลด YouTube นะครับ หรือว่า Facebook Line ต่างๆ ก็สามารถโหลดเข้ามาที่เครื่องได้เลย เพราะว่า ROM ตัวนี้ก็ให้มาถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์เลย สามารถโหลดแอปต่างๆ ลงมาที่เครื่องนะครับ ผมโหลดได้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับยังรองรับนำพวก external hard disk นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟลชไดรฟ์ต่างๆ แล้วก็นำตัวนี้ครับเสียบเข้าไปที่เครื่องครับผม แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดนะครับสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดนะครับ หรือติดตั้งผ่านทางตัวแทนของ gennix ได้ทั่วประเทศได้แล้วนะครับ วันนี้เลยนะครับ อย่างไรตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆด้วยนะครับ ที่สละเวลาในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ